ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวางแผนเป็นเห็นทางรวยนะครับ โค้ชโต้ครับปกติแล้วคนไทยเราเนี่ยครับนิยมซื้อประกันชีวิตประเภทไหนกว่าครับ
ต้องบอกว่ามีหลากหลายแบบมากนะครับ ทั้งแบบตลอดชีพ แบบออมทรัพย์ หรือว่าแบบบำนาญนะครับ แต่เท่าที่พบเห็นได้บ่อยก็คือ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังนิยมซื้อประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีเป็นหลักมากกว่านะครับ วันนี้นะครับโต้ก็จะมาบอกถึงประโยชน์ของประกันชีวิตแต่ละแบบ และบอกถึงวิธีการคัดเลือกประกันชีวิตแบบไหนที่เหมาะกับตัวเราครับ แบบที่1นะครับก็คือประกันชีวิตแบบตลอดชีพครับสำหรับประกันชีวิตตลอดชีพเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีภาระต้องดูแลคนในครอบครัวนะครับอยากจะเตรียมเงินก้อนหรือมรดกเอาไว้เผื่อกรณีที่เราเนี่ยเกิดเป็นอะไรไปแล้วไม่สามารถอยู่ดูแลครอบครัวต่อไปได้เพื่อคนที่เรารักเนี่ยจะได้ไม่ลำบากครับซึ่งแบบประกันแบบนี้นะครับก็จะให้ความคุ้มครองเราที่ยาวนานจนถึงอายุ 90 หรือ 99 ปีเลยนะครับส่วนระยะเวลาการส่งเบี้ยนะครับก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับทั้ง 5 ปี 10 ปี หรือทยอยจ่ายไปตลอดชีวิตขึ้นอยู่กับแบบประกันนะครับซึ่งแบบที่ทยอยจ่ายเบี้ยไปนานๆเนี่ยก็จะมีเบี้ยประกันที่เบาๆนะครับไม่เป็นภาระหนักจนเกินไปส่วนจุดเด่นครับก็คือแบบประกันนี้จะให้ความคุ้มครองชีวิตที่สูงเมื่อเทียบกับเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเราเนี่ยต้องวางแผนเรื่องทุนประกันชีวิตให้เหมาะสมกับคนในครอบครัวของเรานะครับและค่าเบี้ยประกันเนี่ยต้องเป็นค่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไหวด้วยนะครับ แบบประกันแบบที่2นะครับก็คือแบบประกันชีวิตแบบออมทรัพย์ครับซึ่งคนไทยส่วนใหญ่นิยมซื้อกันมากนะครับเพื่อเหตุผลการเก็บออมเงินครับสำหรับแบบประกันออมทรัพย์นะครับมีระยะเวลาความคุ้มครองและระยะเวลาการจ่ายเบี้ยให้เลือกหลากหลายแบบมากนะครับจุดเด่นของแบบประกันออมทรัพย์เนี่ยนอกจากจะได้รับความคุ้มครองชีวิตแล้วเนี่ยยังได้รับเงินคืนระหว่างสัญญารวมไปถึงเงินก้อนเมื่อครบกำหนดสัญญาด้วยครับซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราช่วยในการเก็บออมเงินได้นะครับ แบบประกันชีวิตแบบที่3นะครับก็คือประกันชีวิตแบบบำนาญครับ สำหรับประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ยจะเน้นเรื่องการเก็บออมเงินคล้ายกับประกันชีวิตแบบออมทรัพย์นะครับแต่การเก็บออมเงินตรงนี้เนี่ยจะเพื่อไว้ใช้สำหรับหลังเกษียณอายุตอนที่เราอายุ 55 หรือ 60 ปีครับซึ่งแทนที่เราจะได้รับเป็นเงินก้อนนะครับเราจะได้รับเป็นเงินคืนทุกปีแทนครับเหมือนกับคนที่รับราชการแล้วได้รับเงินบำนาญเลยครับซึ่งเงินบำนาญตรงนี้จะได้รับไปจนถึงอายุ 85 หรือ 90 ปีนะครับขึ้นอยู่กับแบบประกันครับซึ่งจุดเด่นของแบบประกันบำนาญนะครับคือได้ทั้งความคุ้มครองชีวิตและเป็นการเตรียมเงินบำนาญให้กับตัวเองด้วยครับ
ครับอันนี้คุณผู้ชมน่าจะพอทราบรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับแบบประกันชีวิตแบบต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับขอโค้ชโต้ช่วยสรุปอีกทีนึงได้ไหมครับว่าแบบประกันชีวิตแบบไหนเหมาะกับคุณผู้ชมแบบไหนครับ
เริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ มีคนที่เรารักและเป็นห่วงหลักๆเนี่ยน่าจะเน้นไปที่เรื่องของความคุ้มครอง หรือเงินก้อนไว้เป็นมรดกนะครับ ซึ่งอยากจะแนะนำคนกลุ่มนี้ครับให้เริ่มจากประกันชีวิตแบบตลอดชีพก่อนครับ เพราะจ่ายเบี้ยประกันไม่มากนะครับ แต่สิ่งที่จะได้รับก็คือความคุ้มครองที่สูงเลยครับ กลุ่มที่2นะครับก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่อยากเก็บเงินออมระยะยาวนะครับ และก็อยากได้ความคุ้มครองไปด้วยนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ครับก็จะเหมาะสำหรับประกันแบบออมทรัพย์นะครับ ซึ่งคนซื้อเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินก้อนไว้ใช้เองนะครับ แต่ถ้าเป็นอะไรไปก่อนเงินก้อนนั้นเนี่ยครอบครัวก็จะได้รับไปครับ แต่ความคุ้มครองที่จะได้รับเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับประกันชีวิตแบบตลอดชีพครับ กลุ่มที่3นะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากเก็บเงินนะครับ ไว้สำหรับตอนที่เราเกษียณอายุจากการทำงานไปแล้วนะครับ กลุ่มนี้นะครับก็แนะนำให้เลือกซื้อประกันชีวิตแบบบำนาญครับ ซึ่งประกันชีวิตบำนาญเนี่ยจะมีเงินให้เราใช้นะครับในช่วงหลังจากเกษียณอายุ หรือถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเนี่ยคนที่เรารับเนี่ยก็จะได้รับเงินก้อนไปแทนครับ
โค้ชโต้ครับ ก่อนจากกันรบกวนฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องประกันชีวิตด้วยครับ
นอกจากการซื้อประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีแล้วนะครับ ก่อนการซื้อประกันชีวิตทุกครั้งเนี่ยอย่าลืมดูประโยชน์ของประกันชีวิตแต่ละแบบนะครับ แล้วเลือกประกันชีวิตให้เหมาะสมกับตัวเราที่สุดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากรับคำปรึกษาเกี่ยวกับการประกันชีวิต สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาทางการเงินของธนาคาร KrungsriSimple ติดต่อกลับได้ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการเงินจากทางธนาคาร KrungsriSimple ของเรา วันนี้ผมและโค้ชโต้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ